นั่งก่อนเลยโอเคครับ ก็เป็นการลองเสียงที่ก็ไม่ค่อยได้พบ ที่ไหนนะครับแล้วก็ โอเคเลยนะ แล้วก็นั่งก็เป็นคู่คู่กันทะเลาะกันเปล่า อ๋อไม่ใช่ต้องดูโน้ตแผ่นเดียวกันใช่ไหม นั่งเอาก็เลยจะเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ คือยิ่งนั่งอย่างนี้ยิ่งครูขออนุญาตบอกเลยนะวันจริงๆสภาพอย่างเงี้ยต้องเป็นเนี่ยเราก็ต้องไปซ้อม part ของเราให้แข็งแรง part ของเรา กลุ่มนี้ก็ให้แข็งแรงก่อนที่จะมาฟังว่าทั้งวงแข็งแรงหรือพร้อมเพรียงเนี่ย ใน part ของตัวเองก็ต้องแข็งแรงด้วยทำเป็นสองตัวแอบไปซ้อมกันเลยหรือก็ไปนัดซ้อมกันแล้วก็ค่อยเข้ามาพอเข้ามาในวงเนี่ย ก็จะมีหัวหน้า part ใช่ไหมคอยบอกหัวหน้าผิดลูกน้องก็บอกได้นะ ก็บอกได้แล้วหัวหน้าก็จริงๆก็จะเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดใน part นั้นๆนั่นแหละ นะครับก็จะเป็นคนที่บอกรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สุกรีเจริญสุข ได้บอกไว้ว่าการเล่นดนตรีตามโน้ตไม่ใช่ดนตรี เอ้าตายห่าแล้วครูก็สอนให้เราเป่ากับโน้ต นั่นหมายความว่าเมื่อเราจดจำได้แล้วเนี่ย ในความเป็นดนตรีนั้นมันก็ต้องมาจากความรู้สึกที่เราต้องการจะถ่ายทอด นั่นหมายความว่าพอมันเป็นวงก็ยิ่งต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเหมือนที่ท่านอาจารย์เคยบอกกับวงว่ากินข้าวหม้อเดียวกันหรือเปล่านั่นแหละ one two one two three four ต้องไปอยู่ในความรู้สึกของทุกคนเลยอันเนี้ยแต่เมื่อกี้พอหลังจากหัวหน้าวงนับหัวหน้าวงนับใหม่ครับนับให้ผมหน่อยอ่ะหัวหน้าวงนับ นับเพลงแรกเพลงแรก เพลงแรกใกล้ลูกหัวหน้าวงนับ
หนึ่ง
ปึ๊บ
สอง
เอา
หนึ่งสองสามสี่
ต้องไปอยู่ที่ทุกคนแล้วแต่เมื่อกี้พอหัวหน้าวงนับมันเหมือนกับแบบว่าเอามึงก็ซ้อมนับมาเดี๋ยวกูก็จะเป่าพอตามมึงนับมา พอนับเสร็จ1 2 3 4ทุกคนก็เป่าตามที่ซ้อมอ่ะเหมือนกับแบบมันก็เลยกลายเป็นว่าบางช่วงบางตอนมันพบว่า มันเหมือนกันเดากันมาแล้วก็เอ้ยแต่ต้องมาตรงนี้พร้อมกันมันแต่มันไม่ลงบีดนะแต่มันตามเพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แล้วมันก็หย่อนพร้อมกันด้วยนะ ตอนหย่อนนะที่มันจะมา อะไรสักอย่างไม่รู้ว่าโดนจิตโดนใจให้เรามาพร้อมกันตรงนั้นได้ แต่อย่างที่บอกถ้าจะให้ครูฟังแบบที่คนไม่มีความรู้หรือมีความรู้แต่ไม่ได้มาให้คะแนนเนี่ยก็โหย ก็ได้เพลงที่ไพเราะเพลงหนึ่งแต่ถ้าต้องฟังเพื่อจะต้อง บอกกันว่าต้องไปปรับปรุงก็ต้องตรงนี้ต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นพอมาถึงเพลงที่สอง เพลงที่สองก็ลักษณะคล้ายๆกันนะ ถ้าเป็นครูนะ ครูมีความรู้สึกที่อยากจะหย่อนเพลงนี้ลง ในนี้เขียนว่าเท่ากับ92เนี่ย โมเดลโตเนี่ยมันสำหรับครูแล้วคิดว่า ได้ แล้วก็เก็บเครื่องหมายนี้ให้ได้ จะดีกว่า ที่ครูพูดว่ารองศาสตราจารย์ดร.สุกรีบอกว่าเล่นตามโน้ตไม่ใช่ดนตรี มันก็กลายเป็นแบบทุกคนเล่นถูกโน้ตหมดแหละ แต่มันขาดตรงเนี้ยมันขาด dynamic ที่เขาเขียนมาให้เราแล้ว จริงๆแล้วการเขียนอย่างนี้ก็เขียนมาตามคำร้องแหละ เขาต้องการให้ตรงกับร้องมากที่สุดในเพลงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราอยู่ใน beat ที่มันเร็วเกินไป มันก็เลยทำให้ต้อง มันขาดรายละเอียดตรงนี้ เพราะฉะนั้นในลักษณะของการถ่ายทอดมามันก็เลย จะไม่ตรงกับที่ผู้ประพันธ์เขาต้องการเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นพอครูดู dynamic แล้ว มันก็ไม่ตรง เราฟังเสียงมันก็ได้อย่างนั้นจริง ๆ ด้วยนะ แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยอย่างที่บอกนะ นี่ฟังในฐานะกรรมการนะ แต่ถ้าให้บอกว่าเป็นคนฟังคนหนึ่งเนี่ยก็อิ่มอกอิ่มใจกับความสามารถของพวกเรานะครับ แล้วตรงนี้แหละก็จะเป็นอีกเวทีหนึ่งที่ทำให้เรามีความแข็งแรงขึ้น แล้วก็อย่างน้อยก็ถ้าปีหน้าจะได้กลับเข้ามาสู่ในเวทีของการประกวดเนี่ยก็จะได้ มีเรื่องอย่างนี้เข้าไปพูดคุยกันบ้างกับทั้งโค้ชนะครับผู้ที่ฝึกสอนแล้วก็ทั้งพวกเราเองนะครับ โรงเรียนนี้เอกชนป่ะครับ เอกชนนะบางทีมันอาจจะมีการเปลี่ยนโค้ชได้นะครับทำไม่ได้เหรียญทองอาจจะถูกไล่ออกว่า <laughs> ไม่เกี่ยวนะ แต่กำลังจะบอกว่าถ้าครูคนนี้ไม่อยู่เนี่ย เพราะว่าเอกชนก็จะมีการผลัดเปลี่ยนครูเนี้ยเราก็อาจจะเอาเรื่องอย่างนี้พูดคุยกับครูได้ในโค้ชสำหรับคนต่อไปนะครับ ก็ชื่นชมในความสามารถแล้วก็สู้ต่อนะครับ ขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆจากโรงเรียน